이제 우린 in slow motion 새 꿈을 꿔 너와
สวัสดีครับ ผม bambam นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อเมริกานะครับผมกำลังเตรียมขึ้นโชว์ที่ NBA Halftime Show นะครับผมก็ทุกคนสบายดีกันไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงผมนะครับผมแล้วก็สำหรับงาน fan meeting ในรอบนี้นะผมก็อยากจะขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่นำความไม่สะดวกเนี่ยมาให้ทุกคนนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับผมยังไงก็ผมเนี่ยเตรียมตัวกับงานนี้ไว้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีหลาย ๆ โชว์ให้ทุกคนได้ดูกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกัน แล้วก็มาหาผม bambam กันเยอะ ๆ ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเร็ว ๆ นี้เราเจอกันที่ประเทศไทยนะครับขอบคุณมากครับผมเจอกันนะครับ
이제 우린 in slow motion 새 꿈을.